ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะเสริมทัพอีกหนึ่งคนครับโดยเล็งไปที่แบ็กซ้ายของทัพอุทัยธานี เอฟซี ปาร์ค จุนยองครับประกาศอำลาราชบุรี เอฟซีครับหลังจบไทยลีกในซีซั่นนี้ โดยทางฝั่งของทางด้านราชบุรี เอฟซีครับยืนยันจะไม่ขายโจนาธาน เข็มดีอย่างแน่นอนและปิดท้ายที่ทางฝั่งของทางด้านโคทาโร่ โอโมริเป็นแข้งเมืองทองครับที่วิ่งเยอะที่สุดในเกมล่าสุดเลยครับมาอัปเดตข่าวสารกับประจำวันที่เจ็ดเดือนพฤษภาคมครับของช่วงเย็นวันนี้ครับไปกับเบสลี่แฟมิลี่กันเลยครับเรามาเริ่มต้นอัปเดตข่าวประเด็นแรกกันหน่อยครับกับทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลของทางด้านว่าที่แชมป์ไทยลีกในซีซั่นนี้ครับอย่างทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะได้ตัวลูกครึ่งเข้ามาเสริมทีมอีกหนึ่งคนครับหลังจบฤดูกาลนี้ครับโดยเป็นทางฝั่งของทางด้านเจ้าจักร ชาลาลัมโปสครับเบ็กซ้ายของทางด้านทัพอุทัยธานี เอฟซีนั่นเองนะครับโดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นครับล่าสุดครับมีรายงานเลยครับว่ากำลังที่จะบรรลุข้อตกลงครับในการคว้าตัวทางด้านชาลาลัมโปสครับเข้ามาเสริมในตำแหน่งเบ็กซ้ายของทีมในฤดูกาลหน้าโดยสำหรับทางด้านบุรีรัมย์นั้นครับที่ผ่านมาครับก็ได้ดันทางด้านธีราทรบุญมาทันไปเล่นเป็นกองกลางครับและก็มีเบ็กซ้ายก็คือทางด้านเจ้าพี่ศศลักษณ์ไหประโคนครับและทางฝั่งของทางด้านเจฟเฟอร์สันทาบินาดครับเข้าไปเล่นก็ตามแต่อย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับเป็นทางฝั่งของทางด้านปราสาทสายฟ้าเดนะครับเตรียมที่จะเดินหน้าเอาตัวทางฝั่งของทางด้านชาลาลัมโปสครับมาจากทัพอุทัยในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ให้ได้เลยครับและสัปดาห์นี้ครับสำหรับทางด้านตัวเบ็กไซด์ลูกครึ่งไทยไซปรัสนั้นครับเพิ่งย้ายไปจากสโมสรอย่างทางด้านคราวซาราวา เอฟซี มาอยู่กับทัพอุทัยครับเมื่อปีก่อนและก็กลายเป็นตัวหลักของทีมในซีซั่นนี้อีกด้วยเลยครับประเด็นข่าวสารที่สองครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านราชันมังกรกันหน่อยครับอย่างทางด้านปาร์ค จุนยองล่าสุดเลยครับเจ้าตัวนั้นครับในรับชาวเกาหลีใต้ครับออกมาตัดสินใจครับที่จะอำลาต้นสังกัดแล้วครับหลังจบซีซั่นนี้ครับหลังอยู่กับทีมมาตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นะครับโดยซึ่งสำหรับทางด้านปาร์ค จุนยองนั้นครับในรับชาวเกาหลีใต้วัย สามสิบเอ็ด ปีครับได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลส่วนตัวเลยครับว่าผมขอประกาศอย่างเป็นทางการของผมครับว่าผมจะออกจากราชบุรี เอฟซี หลังจบฤดูกาลนี้ครับผมอยากที่จะบอกข่าวกับทุกคนด้วยตนเองครับแต่กลัวเหมือนกันครับที่จะต้องทำแบบนี้ครับยังไม่อยากให้เชื่อเลยครับว่าผมต้องออกจากราชบุรีมันเป็นการตัดสินใจครับที่ยากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างไรก็ตามครับผมเชื่อเลยครับว่าเราจะพบกันอีกครั้งครับโดยแรงสนับสนุนจากทุกท่านที่ส่งมาผมจะไม่มีวันลืมครับจนแมตช์สุดท้ายครับที่ผมจะรับใช้ราชบุรีอย่างภาคภูมิใจผมจะผลักดันตัวเองครับให้ได้ผลงานที่ดีที่สุดขอบคุณทุกคนมากเลยครับ และสัปดาห์นั้นปาร์ค จุนฮยองนั้นครับก็เคยเป็นนักเตะในสังกัดของทางด้านสโมสรโปฮังสตีฟเลิฟครับก่อนจะย้ายเข้าร่วมทีมเยาวชนของทางด้านออฟเฟนเบดและไมซูนาจากนั้นครับกลับมาเล่นในเกาหลีใต้อีกครั้งครับอย่างทางด้านสโมสรเดกู เอฟซี ในยูสิบแปดปีครับก่อนที่จะกลับมาเล่นในยุโรปลีกโปรตุเกสกับอีกหลายสโมสรครับกระทั่งกลับมาเล่นในกับสโมสรอย่างทางด้านซูวอนบลูวิงทีมดังของเคลีกและทางด้านคิชชี เอฟซีครับเป็นสโมสรล่าสุดก่อนจะย้ายเข้ามาร่วมทัพราชบุรี เอฟซีเลยครับประเด็นที่สามครับเรายังอยู่ตอนที่ทางฝั่งของทางด้านราชบุรี เอฟซี ครับล่าสุดเลยครับเป็นทางฝั่งของทางด้านคุณเสียฟุกธนวัฒน์นิติกาญจนาครับประธานสโมสรราชบุรี เอฟซี ออกมายืนยันเลยครับว่าทีมนั้นครับยังไม่มีแผนครับที่จะขายทางด้านโจนาธาน เข็มดีแข่งลูกครึ่งไทยเดนมาร์กครับเลือดเนื้อเชื้อไขของจังหวัดสุรินทร์ครับออกจากทีมอย่างแน่นอนเลยครับโดยซึ่งทางนี้ครับทางฝั่งของทางด้านโจนาธาน เข็มดีนั้นครับได้ตกเป็นข่าวกับหลายทีมครับที่ต้องการได้ตัวเขาเข้าร่วมทีมโดยพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอซื้อตัวจากทางด้านราชบุรี เอฟซี แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับล่าสุดเลยครับเป็นทางฝั่งของทางด้านเสี่ยฟุกนี่เลยครับได้ออกมาไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ของสโมสรเลยครับว่ายืนยันครับว่ายังไม่มีแผนที่จะขายทางด้านโจนาธาน เข็มดีครับออกจากทีมอย่างแน่นอนโดยจะเก็บไว้เป็นกำลังหลักสำคัญของทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าและสำหรับทางด้านโจนาธาน เข็มดีนั้นครับปัจจุบันครับอายุเพียงแค่ยี่สิบสองปีเท่านั้นครับได้เซ็นสัญญาร่วมทัพราชบุรี เอฟซี ครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันยี่สิบสี่และเพิ่งมาอยู่กับทางด้านทัพราชมังกรครับได้เพียงแค่หนึ่งปีเศษเท่านั้นโดยเจ้าตัวนั้นครับเซ็นไว้สามปีครึ่งกับสโมสรครับก็จะสิ้นสุดวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านู่นเลยครับประเด็นต่อไปครับเราไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองกันอย่างทางด้านโคทาโร่ โอโมริแข้งเอเชียครับเป็นแข้งของทางด้านเมืองทองที่วิ่งเยอะที่สุดครับเกมอัดสุโขทัย เอฟซีครับไปถึงห้าประตูต่อศูนย์ด้วยกันเลยครับโดยควันหลงครับหลังเกมชัยชนะอันสวยหรูของทางด้านเมืองทองนั้นครับในศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นาที ยี่สิบเจ็ด ที่เปิดสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมครับไปถล่มใส่ทีมเยือนอย่างทางด้านสุโขทัย เอฟซี ไปด้วยสกอร์ที่ขาดลอยครับถึง ห้าประตูต่อศูนย์ทำสถิติเก็บชัยในบ้านถึง แปด เกมติดต่อกันแล้วครับโดยล่าสุดเลยครับเป็นทางฝั่งของทางด้านทางสโมสรเนี่ยครับได้ออกมาเปิดเผยสามนักเตะของทางด้านเมืองทองที่เคลื่อนที่ในสนามเยอะที่สุดในเกมที่ผ่านมาเลยครับและอย่างไรก็ตามครับโดยคนที่วิ่งเยอะที่สุดในเกมที่ผ่านมานั้นครับเป็นทางฝั่งของทางด้านโคทาโร่ โอโมริครับแข้งวัยสามสิบสองปีครับที่วิ่งไปถึง สิบจุดยี่สิบ กิโลเมตรครับส่วนแข้งที่วิ่งเยอะที่สุดรองลงมาครับเป็นทางด้านกัปตันเคนพิชาอุทาครับที่วิ่งไปถึง สิบ กิโลเมตรและทางด้านคริสตองโดครับกัปตันจอมขยันครับที่วิ่งไปถึง เก้าจุดห้าสิบ กิโลเมตรด้วยกันเลยครับและซึ่งในทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมในศึกไทยลีกนัดต่อไปครับของทางด้านเมืองทองแมตช์เดย์ที่ ยี่สิบแปด ในฤดูกาลนี้ครับเมืองทองเตรียมที่จะออกไปเยือนราชบุรี เอฟซี ครับในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงครับณสนามดราก้อนโซลาปาร์คกันเลยเลยครับประเด็นข่าวสารปิดท้ายตอนนี้ครับไป แถมกันหน่อยครับปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของทางด้านวิลเลียม ไวเดอร์เฌอครับกองกลางของทัพอุทัยครับได้คว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้ครับในศึกไทยลีก matchday ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับหลังมีส่วนช่วยทีมเปิดบ้านชนะตราด เอฟ ซี ไปถึง สาม ประตูต่อหนึ่งครับเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมาเลยครับโดยดาวเตะลูกครึ่งไทยสวีเดนนั้นครับในวัย ยี่สิบสอง ปีนั้นครับลงสนามเป็นตัวจริงครับในเกมดังกล่าวส่วนผู้นำในฤดูกาลนี้ครับไวเดอร์เฌอครับเพิ่งลงเป็นตัวจริงไปเพียงแค่ สี่ เกมเท่านั้นครับคิดเป็นนาทีครับก็คือ สามร้อยหนึ่ง นาทีทำให้อีก สาม เกมสุดท้ายนั้นครับเจ้าตัวครับมีลุ้นได้ลงเล่นกับทีมอย่างต่อเนื่องเลยครับและสัปดาห์หน้าสถิติของทางด้านวิลเลียม ไวเดอร์เฌอนั้นครับในเกมที่ดวลกับตราด เอฟ ซี ครับปีดังดีครับลงเล่นไปถึง เจ็ดสิบเอ็ด นาทีสัมผัสบอลครับไป ห้าสิบหก ครั้งครับจ่ายความแม่นยำของการผ่านบอลครับไปถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และบอลสำเร็จครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยชนะคู่ต่อสู้ครับจาก หก ครั้งได้ สี่ ครั้งโดนลูกกลางอากาศครับได้ สอง ครั้งเข้าปะทะสำเร็จครับ สอง ครั้งจ่ายบอลเข้าพื้นที่ในสุดท้ายครับ สอง ครั้งและจำนวนจริงทั้งหมด หนึ่ง ครั้งไม่เสียบอลเลยเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ